สวัสดีครับ เราอยู่ที่เกม Attack on Titan นะครับ นี่คือ Titan นะ อ๋อ ที่เลือดสาดนี่คือตัวผมเองครับ มันกำตัวผมอยู่ครับ นะ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะ นี่กดปุ่ม R reset นะครับ กด Space Bar คือการที่พุ่งไปสองด้านอย่างนี้ โอ้โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แล้วกด Q ยิงด้านซ้าย เอ้ย ด้านซ้าย นี่ครับ ด้านซ้ายฝั่งนี้ ส่วนกด E ยิงด้านขวา W A S D ก็เดินครับ กดคลิกเมาส์ซ้ายฟัน คลิกเมาส์ขวากระโดดฟันลงอย่างนี้ สำหรับที่สูงฟันลงมานะครับ มาเริ่มเล่นกันเลย มาแล้ว พบไททันสูงหกเมตรอยู่ข้างหน้า เออโหนกลับมา เออ ไม่โดน ไม่โดน ปี มาแล้วจะนี่ โอ้โห อีกละ โอ้โห ไม่โดน ดีแล้วเราไม่อยู่ตรงนั้นนะ นี่ มันแน่นอก มันทุบอก แจ๊ะ ไม่เหมือน แหม แก๊สมันพุ่งแบบ อย่างทรงพลัง ฟันย้ำ ต้องย้ำย้ำ ย้ำย้ำอีกรอบ ย้ำ ย้ำ ศพ ฟัน เออ หมั่นไส้มาก แค้นมาจากไหนก็ไม่รู้ เราจะค่อยๆย่องไปด้านหลังนะครับ อย่าละไนกะ นี่ครับ ดอกกุหลาบเบ่งบาน เออ โอ้ย โดนตุ๋ย แฮ่ โอ้ผมจะไม่พูดถึงอาเบะนะครับ เพราะว่าสงสารมิคาสะ นางเป็นคนดีนะ อืม ไททันที่เราเห็นก็เป็นไททันธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะหาไททันวิปริตให้ทุกคนดูกันนะ เอาเพศวิปริตอยู่ไหนจ้า อ๋อ จำได้แล้ว อยู่ตรงนู้นอ่ะ โหนสลิงกัน ออกไปตรงนี้แล้วก็จะเจอแล้ว รู้สึกจะอยู่ข้างหลังกำแพง ข้างหลังบ้านหลังนี้ โอ้โห ไม่ขึ้น โอ้ย อย่าทำอะไรหนูเลย อ้าว ไททันลอยได้ นั่นไงเป๊ปพอเพศวิปริต มันจะวิ่งท่านี้ครับ โคตรเก๋ อู้ ไททันลอยได้ อ้าว มันตกลงมาแล้ว มันก็เป็นบั๊กนะครับ ที่ผมเห็นบ่อยมาก แต่เราจะล่อไททันวิปริตมาอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าไททันวิปริตนี่มันเคลื่อนที่เร็วนะ มันฆ่ายาก เราต้องเอามาฆ่าเดียวๆก่อน ตัวอื่นจะเฉื่อยช้า แต่ตัวนี้มันจะวิ่งเร็วนิดนึง อ่า มาแล้ว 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 มันจะโดด มันจะโดด โหนกลับมาตรงนี้ เออ ลุกไม่ลุกจะลุกไม่ลุกไม่ลุกฟันไม่ลุกฟันเออลุกขึ้นมาแล้วครับ ออกมาแสดงออกมาถ่ายทำก่อน แล้วอย่าเพิ่งอู้ <coughs> นะครับเราจะเล็งไปตรงนี้ฟันที่ต้นคอ ดับ โอ้ดูท่านอนมันอืมฟินมาก อยากอย่าละไหนไก่จริงเลยอ่ะอืม ตายซะแล้ว เราจะพุ่งเข้าปากไททันนะ อุ้ยโหนสกไกลเลย โหนขึ้นมา แหวะแจ๊ะ อืม แต่ว่าเกมนี้มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้มีมากเลยนะเนี่ยคือเฉือนแล้วมันเนื้อหลุดอะแบบอยากให้มีเนื้อหลุดออกมาเลยมันแบบเอฟเฟกต์แบบจะยอดเยี่ยมโคตรอะ แล้วก็น่าจะมีนี่นะ เอเล่นเป็นแปลงร่างเป็นไททันก็ไล่บวกบวกบวก เป็นเกมชกมวยไปเลย เวบเวบโอ้ยชนกำแพง เออชนกับโหนกลับมาด้านหลัง มิคาซานี่มันสไปเดอร์แมนเรียกเรียกย่าเลยอะ เรียกทวดเลยด้วย นี่นี่นี่ส่วนเอเลนก็เดอะฮักเดอะฮักเรียกปู่อะอเวนเจอร์ยังกราบตีน นี่ครับถ้าเป็นจุดสีแดงนะเราจะยิงไม่ถึง เนี่ยสมมติจุดสีแดงไม่มีอะไรยิงเลยนะแต่ถ้าเป็นจุดสีเขียว อย่างนี้เราจะสามารถยิงโดนตัวมันได้ นะฮะสมมติลูกศรด้านขวา ตรงนี้ มันก็จะเป็นสีเขียวแต่ด้านซ้ายเป็นสีแดงฮะก็จะยิงไปสองด้านปึ๊บแต่ว่าติดแค่ด้านขวา ก็จะพุ่งไปอย่างนี้ มันเห็นเราเปล่าวะทำไมมันรู้สึกไม่สนใจเราเลย เอ้ย ขึ้นยากจริงๆเอ้ยโอ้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 หนีก่อนหนีก่อนแหละ เลือดสาดเลยกด อาร์ เพื่อ refresh นะ ไม่ ถึงเวลาล้างแค้นของมนุษยชาตินี่แหละเป็นเวลาที่มนุษย์จะไล่กินไททัน ผมจะขออนุญาตร้องเพลงสอนแห่งเพลิงขึ้นมา อันนึงนะยังอารมณ์ยังไม่พอ จู นี่มาเซ่บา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 ตรงนี้ร้องไม่ได้นะภาษาอะไรไม่รู้ ดืนดืนดืนทั้งยับย่ำเหยียบซ้ำและเมินใส่เช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไหลน้ำเหมือนดังนกปีกร้างบินล่วงลงหวังอะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ ทั้งเหยียบย่ำเหยียบซ้ำและเมินใส่เช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไร้น้ำเหมือนดังนกปีกล้างบินล่วงลง หวังแต่ลมให้พัดมาช่วยบินภาวนากี่ครั้งมันก็มา ในอาจพ้นภัยร้ายที่ย่างกายโลกเลวร้ายตอนนี้จึงเริ่มเปลี่ยนก็จะขอลองสู้ดูสักทีกลุ่มพลังที่มีแล้วก็ให้ผ่านใครหัวเราะอย่าไปมองอย่าไปแคร์ปล่อยมันไปเมื่อไปไล่เขาอย่างกายบางเพราะเราถูกกินกายไปดังมาป่ายังจะดีกว่ากำลังที่มีอยู่ลุยไปทุกหนแห่งระเบิดข้างในที่ซ่อนมันออกมาถ้าหากร่างกายถูกตึงไปด้วยความหวั่นก็อย่าได้กลัวเราพุ่งใส่ข้ามัน ท่อนต่อไปร้องยังไงวะ อะไรตึงยิงไว้ให้ร่างหลุดอะไรสักอย่างนะฮะ เอาให้ข้างในมันร้อนจนละลาย เออผมต้องนึกก่อนนะฮะผมเพิ่งไปหัดร้องมา เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะอืมอืมอืม ให้ทุกคนเห็นว่าผมตั้งใจแค่ไหนอ่ะแม่ โอ้ลองหาแม่เลยเราไปทางอื่นบ้างดีกว่านะทางนี้มันอันตรายนะ เป็นไม่ได้ผมอยากเก็บทีละตัวดีกว่ามันมันง่ายกว่า โอ้โหนไกลโหนไกลโหนไกลเออ ใช่เก็บทีละตัวมันง่ายกว่าเยอะเลย โอ้ยโหนขึ้นมาอือหือแต่เกมนี้ผมอยากให้มันมีกระโดดมากเลยนะจะจะได้กระโดดข้ามตึกได้นะ เพราะว่ากด spacebar มันก็ยิงคู่นะ ไม่รู้จะกระโดดยังไง ต้องโหนอย่างเดียวเหรอ เวฟเฟฟ อุ้ยอุ้ยฉี่แทบแตก มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะโอ้ โลกนี้มันอยู่ยากจริง โลกที่มีไททัน ไล่จับมนุษย์ที่อยู่ในกำแพง มันอยู่ยากมันอยู่ยาก อืมมันอยู่ยากอยู่ยาก อืมใช่แล้วเห็นด้วยไหมจ๊ะ เห็นด้วยไหมจ๊ะ เห็นด้วยไหมจ๊ะ นี่ ทำไมมิคาสะมัน อันนี้ผมไม่ได้โรคจิตหรือลามกนะนมเธอหายไปไหนอ่ะ นะเธอไม่มีนมเลย มีอย่างเดียวที่บ่งบอกเป็นเธอคือผ้าพันคอนะฮะ แล้วนมเธอหายไปไหน โอ้ย <coughs> นม เริ่มออกอาการโรคจิตแล้ว อยากจะบอกว่านี่คลิปแรกที่ผมอัพเลยนะครับในชีวิตเลยอ่ะ เออขอจัดการในวิปริตเวรนี่ก่อนมันทับกูเมื่อกี้ ไปตายซะ ตายซะ ตายซะ นี่หืมดูท่าวิ่งมัน กวนนักเหรอฮะกวนนักเหรอเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยยิงผิดที่ กำเลย เออขึ้นมาแล้ว วิ่งเร็วหน่อยดิมิคาสะ เธอเป็นสาวกล้ามในตำนานของหนุ่มๆเลยนะเธอต้องแข็งแกร่งหน่อย มาแล้ว และโดดมาเลย อุ้ย น่ากลัวน่ากลัว อืออืออือ เอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยดิ เหนื่อยอะ เหนื่อยอะอือ เละเลย damage ต้องสองสามร้อย เป็นการจู่โจมที่รุนแรงและทรงพลังนะครับท่านี้ ส่วนท่านี้เป็นท่าง่ายๆแฟะ เชยชวบจ้วงอย่างเงี้ยนะครับมันจะเท่มากแต่ถ้าท่านี้มันจะก็เท่เหมือนกันนะเท่ทุกท่าเลยอะ ถ้ามีคาสาทำอะไรอะไรก็เท่นะ ไม่ใช่ดิต้องสวยอ้าวทำอะไรวะเนี่ย ไปเลย ผมเคยผมเคยทำได้อยู่รอบหนึ่งที่พุ่งไปด้วยแล้วฟันเนี่ย เหมือนในการ์ตูนเลย ฟิบอย่างเงี้ยอย่างเท่ นะผมจะทำมันให้ได้นะ โอ้ไททันสูงสิบห้าเมตรหนึ่ง นี่เท่าไหร่ห้าเมตร หนึ่งสองสามสี่สี่เมตรนี่หว่า นั่นแหละเป็นการกะระยะที่ถูกต้องแล้วนะฮะห้าเมตร เอ แวบหันมาด้านหลังเออ ทุบอะไรจะทุบอะไรทุบอะไรทุบอะไรฮะ อ่า ตกลงไปแล้วก็แชะ สวยงามสวยงาม โอ้มันน่าจะเลือก character ได้นะเป็นรีไวเป็นเอเลน แต่ละตัวมี skill อะรีไวกดคลิกขวาแล้วหมุนหมุนหมุนนะ เหมือนในการ์ตูนเลยครับ แหมอ้างอิงการ์ตูนเยอะมากเลย ส่วนมิคาสะ skill อะไรอะ ไม่รู้ช่างมัน <laughs> ส่วนอามินก็ skill ก็ไม่มีนะมีแต่หนีไปวันๆแล้วก็ skill ทำให้หยุดนิ่งเคลื่อนไหวไม่เป็น โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอเคนะ รอบต่อไปผมจะเอาจริงแล้ว ถ้าตายรอบนี้ผมจะขอเป็นการจบคลิปเลยนะครับ มาเลย พร้อมจะตะลุยแล้ว พร้อมจะลุยกันมานานแล้วว่าเจ้า นี่สบายสบายชิวๆ ยิงมั่วเลย จบเวฟ ถ้าเมื่อกี้โดนนี่จะเท่มากเลยนะลอยอยู่กลางอากาศแล้วก็ นะเวลาจะ ขึ้นอังคารมันก็โอ้โห นายสูงมากเลยนะ นายตัวสูงกว่าเราอีกอะ เออค่อยๆลงมาแล้วก็ ต้องมีเอฟเฟกต์ต้องมีเอฟเฟกต์ อีกแล้วโอ้โห สลิงกูยังอยู่นั่นอยู่เลย โอเคนะครับสำหรับคลิปตอนนี้ก็ขอเป็นการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ แล้วสวัสดีครับ